ละแต่ละหน่วยเนี่ยผมว่า
วันที่ 17 สิงหาคม 2565 ที่ผ่านมาที่ชายแดนไทยลาวริมฝั่งแม่น้ำโขงด้านอำเภอเขมราชนายมานะสิมมาผู้ตรวจราชการกรมการปกครองเขต 11 จังหวัดสกลนคร นครพนมมุกดาหารและเขต 14 อุบลราชธานีศรีสะเกษยโสธรอำนาจเจริญตรวจติดตามผลความคืบหน้าการขับเคลื่อนนโยบายสำคัญของกรมการปกครองกระทรวงมหาดไทย 10 แฟลกชิพโครงการอำเภอมั่นคงการป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติดการป้องกันและแก้ไขปัญหาการค้ามนุษย์อาวุธสงครามการจัดระเบียบสังคมควบคุมสถานบริการผับบาร์คาราโอเกะบ่อนพนันผิดกฎหมายพร้อมสั่งกำชับให้นายอำเภอทุกพื้นที่บูรณาการกับหน่วยงานความมั่นคงทหารตำรวจและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเข้มงวดกวดขันการสกัดกั้นยาเสพติดการผลิตการนำเข้าการจำหน่ายยาเสพติดและอาวุธสงครามตามแนวชายแดนและสร้างความร่วมมือกับกำนันผู้ใหญ่บ้านผู้บริหารท้องถิ่นคณะกรรมการหมู่บ้านชุดรักษาความปลอดภัยหมู่บ้านและสมาชิกกองอาสารักษาดินแดนสร้างความร่วมมือกับประชาชนในชุมชนหมู่บ้านร่วมกันป้องกันแจ้งเบาะแสจับกลุ่มผู้ค้ายาเสพติดและค้นหาผู้เสพยาผู้ติดยาเสพติดให้สมัครใจเข้ารับการบำบัดรักษาและฟื้นฟูทางสังคมโดยใช้ความเข้มแข็งของชุมชนเป็นหัวใจสำคัญของการแก้ไขปัญหายาเสพติดและการค้ามนุษย์การป้องกันการลักลอบนำแรงงานต่างด้าวเข้าเมืองผิดกฎหมายเพื่อป้องกันปัญหาการค้ามนุษย์โดยให้ฝ่ายปกครองบูรณาการกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องตรวจตราสกัดกั้นตามแนวชายแดนพื้นที่ชั้นในสถานประกอบการสถานบริการผับบาร์คาราโอเกะจับกุมยาเสพติดการค้ามนุษย์และอาวุธสงครามอย่างต่อเนื่องและจริงจังเพื่อให้ปัญหายาเสพติดและการค้ามนุษย์ของประเทศไทยลดน้อยลงตามนโยบายของรัฐบาลและกระทรวงมหาดไทย
กรมการปกครองได้มีนโยบายให้นายอำเภอ ดำเนินการแก้ไขปัญหา ยาเสพติดนะครับและปัญหาการค้ามนุษย์